สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมนัสวี เครือสุวรรณ อยู่ชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 เอกนาฏศิลป์ไทยละคร บทพากย์ในครั้งนี้เป็นบทพากย์รถ นำมาจากโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนพระรามข้ามสมุทร ในรายวิชาเลือกเสรีบทพากย์เจรจาทำนองเสนาะ เสนอคุณ Kru Montree จริงเสถียรค่ะ เสด็จทรงรถแก้ว เกมนิล ขององค์อมรินทร์ ซึ่งผ่านพิภพสวรรยา หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ